ยังมีอีกหลายกลุ่มยังไม่ได้เปิดตัวเช่นกปปส.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่
สวัสดีค่ะ
Talking Thailand นะคะ อังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 ค่ะ อยู่กับอาจารย์วิโรจน์ คุณเดียขัตติยา และดิฉันพัชยาค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ได้ยินคำว่ากปปสจะลงผู้ว่าราชการกทมนี่ผมขนลุกเลยเนี่ย
สะดุ้งเลยนะ ขนลุกเลย
ยังจะกล้าเนอะ
นะ
คือเดียวว่ากปปสก็เป็นสาเหตุให้ประเทศไทยมายืนอยู่ที่จุดเนี้ย
ใช่ไหม และไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครส่วนหนึ่งต้นตอก็มาจากตรงนั้นแหละซึ่งนำไปสู่การรัฐประหารถูกไหม
ใช่ ค่ะ
ก็แปลกใจอยู่ลึกๆเหมือนกันว่าทำไมคุณชัยวุฒิถึงออกมาแบบ
อืม
แย้มแย้มอะไรแบบนี้
อืม
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจ
เอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรนะคนรัฐมนตรีที่ถูกตัดสิทธิ์ไป
อืม
ตอนที่โดนคดีเนี่ย
ภรรยาก็โดนไปด้วยไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ต่าง ใช่คือต่างก็มาจากกปปส
อืม
ใช่ไหมคะเดียก็เลยคิดว่าเขาก็ยังไม่ล้มเลิก
อืม
ความต้องการเนอะที่จะ
นะฮะ
ลงสู่สนามกรุงเทพมหานคร
แต่เขาลงไม่ได้แล้วนี่ใช่ไหม
ก็อาจจะมีตัวแทน เพราะว่าในนั้นเนี่ยคือกปปสก็มีหลายคนเดียวว่าแต่ละคนก็คงจะมี
อ่า อืมอืม
agenda ในการที่จะมีตำแหน่งทางการเมืองแหละ
อ่า
และกทมเนี่ยก็ประชาธิปัตย์ก็เคยครองมาก่อน
อืม หรือเขากำลังจะพูดถึงรองผู้ว่าท่านหนึ่งในปัจจุบันนี้ไหมฮะใส่แว่นตีๆหน่อย
โอเค
เงียบๆไปตอนนี้
ก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่า
อืม เพราะเขาติดโพลอยู่นะ
ใช่ก็คือแต่จริงๆอ่ะเป็นรองผู้ว่าที่ผลงานเนี่ยเงียบมากเลยนะคือถ้าที่เดียทราบนี่ก็คือไปดูทางด้านเทศกิจ
อืม อืม ก็นั่นแหละและส่วนใหญ่เนี่ยไปเก็บกวาดตามพื้นที่เขาก็มีแต่คนเขาสาปแช่งนั่นแหละครับ <laughs> ไม่มีใครก็ชื่นชมอะฮะ
อะไรเงี้ยเป็นหลัก ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าเรื่องผู้ว่ากทมคงต้องพูดกันยาวเลยเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะได้เลือกตั้งเมื่อไหร่แล้วต้องพูดกันค่ะ
ใช่ไหม ไม่เป็นไรฮะพูดทุกวันกระทุ้งทุกวันเดี๋ยวก็ต้องเร่งให้มีการจัดสักวันหนึ่งนะฮะ
สักวันหนึ่ง กำลังจะบอกว่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยที่ต้องพูดกันทุกวันเหมือนกันก็คือสินค้าของเรานะคะตอนนี้หลายๆคนได้รับกล่องสุ่มที่สั่งกันเข้ามาแล้วเห็นบาง
นี่ โอ้
อืม
คนโพสต์ Facebook
และขอบคุณทุกหลายท่านเลยส่งมาให้ผม่ดู
ใช
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
โอ้โห ผมก็นั่งคำนวณเลย
ค่ะ
ว่าคุ้มไหม
ของในนั้นกับราคาที่เราขาย
กลายเป็นว่าผมว่าเกือบเท่าตัวหนึ่งนะ
เหรอ
มูลค่าของสินค้าที่ได้กับราคาที่จ่ายเนี่ยเกือบจะเท่า
อ๋อ ค่ะ
อืมค่ะ
ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เห็นแฟนคลับของ Voice TV บางคนซื้อไปเนี่ยโพสต์ไปก็ได้หลายอย่างนะคะแต่ว่า
อืม
ไม่ได้น้ำพริกแซ่มลืม
อ๋อเห
อ้าว
ในนั้นน่ะ
รอ
เอาเหรอ
เมื่อวานดีใจ
<laughs> แอบแบบว่าเสียใจเบาๆ
เมื่อวานดีใจมากเลยมีน้องๆไปหาที่พักไปหาสสหลายๆท่านอะไรเงี้ยก็บังเอิญเดียเจอด้วยแล้วก็บอกว่าวันนี้แต่งเป็นพี่เดียค่ะก็คือใส่เป็นเสื้อยืด oversize
อ่า
แบบ
ถือถุง Your voice
you mess with the wrong
โอ
matter
generation อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
้
remember who the real enemy is แล้วก็สะพายกระเป๋า Voice TV
นี่ไงความเป็นพรีเซนเตอร์ของ Voice TV ของคุณเดียเนี่
ใช่ไหม
<laughs> เราก็เลยแบบโอ๊ยตายละเราก็เลยเรียกเขาแบบน้อง
ย
Voice น้อง Voice อะไรเงี้ยว่าทั้งตัวนี่คือ Voice TV
โคเป็นพี่เดีย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
น่ารักมากต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะและสินค้าของเราก็ยัง
ค่ะ
มีให้คุณผู้ชมได้เลือกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใครอยากจะ ซื้อไปหลาย ๆ อย่างแล้วจัดเป็นกระเช้ามอบให้แบบคนรู้จักหรือผู้ใหญ่ที่เคารพหรือส่งต่อให้เพื่อน ๆ ก็เป็นไอเดียที่ดีอย่างสบู่เนี่ยค่ะ3สี3กลิ่น room spray 3สี3กลิ่นเหมือนกัน แล้วก็
นะฮะ hand sanitizer นี่ก็ควรจะซื้อติดกระเป๋าเอาไว้นะฮะ
ใช่
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็มี ปฏิทินนะครับของปี
ใช่อันนี้คือต้องรีบ
ค่ะ
หน้า
ซื้อเลย
ค่ะ
นะฮะเห็นบอกขายดีนะ
ค่ะ
แล้วก็มีกาแฟ3 in 1 นี่กลายเป็นของโปรดอาจารย์พิษและทุกครั้งที่มาจัดแกก็จะฉีกซอง
อืม มีแต่ จริงป่ะคะ
เอาสีอะไรไปคะ
แกทานแต่สีแดงฮะ
เอาสีแดง
มีแต่คนบอกว่าอร่อยแต่ว่าวันนี้เดียได้ของขวัญปีใหม่จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งใน Voice TV ก็เปิดถุงมาก็ถูกใจมากคือมีกระเป๋าผ้า
อ่า
Voice TV แล้วก็มีปฏิทินอันเล็กปฏิทินตั้งโต๊ะมีป๊อปคอร์นแล้วก็มีน้ำพริกแซ่มลืม
นะ
โอ้ดีมากเลยเลยว่าแบบเออ
อุ๊ยพอนี้ได้น้ำพริก
Rare item หรือเปล่า
<laughs> นะ
ค่ะ
นี่คือคุณเดียไม่ต้องควักเงินจ่ายเองแล้วนะ แต่เชื่อว่าหลังจากนี้ก็ซื้อเองอีก
ไม่อ่ะ
ก็ต้องซื้ออีกแหละ
อยู่ดีอะ
ไม่อ่ะสำหรับผมเนี่ยคุณเดียวก็ซื้อแล้วทุกอย่างแล้วก็ได้ซ้ำไง
คุณผู้ชมก็เข้าไปดูราคาแล้วก็กดใส่ตะกร้ากันได้นะคะใน shop.voicetv.co.th รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์นะคะ 021148114 แล้วก็
แล้วก็บอกเลยนะฮะ
Line Official ของ Voice
ซื้อกับเราเนี่ยโดยตรงมันมีราคาพิเศษเช่น Room Spray เนี่ยถ้าไปซื้อใน
ค่ะ
Shopee Lazada เป็นราคาเต็มนะ890 บาทซื้อกับเราโดยตรง690 บาท
อืม
ป๊อปคอร์นซื้อ5แถม1แซมลืมซื้อ5แถม1นั้นต้องซื้อโดยตรงกับเรานะครับ
ใช่
ค่ะ
แต่ท่านที่มีแบบ เป็นเขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ Shopee Lazada แล้วก็มี
มีโค้ด
คูปองมีพวกโค้ดลดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะฮะ
เขาอาจจะมีโค้ดลูกค้าค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าประเด็นใหญ่ในวันนี้นะคะ แน่นอนผลกระทบจากโอไมครอนนะคะทำให้ วันนี้ทางศบคก็มีการประชุมกัน แต่ว่าก่อนจะไปถึงศบคเนี่ยภาพใหญ่ของทั่วโลก มีคำเตือนจากผอ.องค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะคะ ออกมากล่าวเตือนให้บรรดาผู้นำประเทศต่างๆ ตัดสินใจยกเลิกการจัดงานช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ค่ะเขาบอกว่าเป็นการสกัดการแพร่ระบาดของโอไมครอนที่กำลังลุกลามไปทั่วโลกอยู่ตอนนี้นะคะ
นะฮะโดยดรนะครับเกรบีเยซุสอัดฮานอมนะฮะเกทีโรสเนี่ยนะครับก็กล่าวว่าการประกาศยกเลิกหรือเลื่อนการจัดงานช่วงเทศกาลดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกว่าเพราะไม่ต้องมาเสียใจภายหลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โอไมครอนเพราะเหตุดังกล่าวนะฮะเร่งระบุว่าผู้คนทั่วโลกเบื่อหน่ายนะกับการระบาดของไวรัสโควิดซึ่งทุกคนต้องการกลับไปใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมและต้องการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและเพื่อนๆทั้งนี้การที่ประชาชนต้องยกเลิกแผนการเดินทางในช่วงเทศกาลขั้นต้นถือเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่จำเป็นต้องทำนะครับเพื่อปกป้องชีวิตทุกคนจากโรคระบาด
ค่ะคิดว่าหลายประเทศก็น่าจะมีการยกเลิกแต่ว่าหลายประเทศก็เดินหน้าต่อนะ
อืม
นะฮะ
สำหรับเทศกาลเพราะว่าวันนี้
ค่ะ
21 แล้วใช่ไหมคะคริสต์มาสก็
แต่ก็คือ
ใช่อีกนิดเดียวก็
24 25
มัน
คริสต์มาสแล้วอะ
ใช่ฮะแต่มันระบาดเร็วมากไงคือถ้าเขาสามารถที่จะ
ใช่
contain มันในช่วงนี้ได้เนี่ยใช่ไหม contain ตัวโรคได้ในระยะเวลา15วัน1เดือนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะลดตัวเลขของการแพร่ระบาดได้ค่อนข้างเยอะเรามีตัวอย่างของประเทศไทยนะเมื่อปีที่แล้วถ้าคุณเดียจำกันได้
อืม
ก่อนจะปีใหม่มันมีกรณีเรื่องของสมุทรสาครใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราปล่อยคนกลับบ้านในช่วงปีใหม่
ค่ะใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ระบาด
ค่ะ
นะครับก็เป็นประเด็นเป็นปัญหาอย่างเงี้ยนะครับหรือในช่วงสงกรานต์เราก็เคยทำแบบนี้ให้คนกลับบ้าน
อืม อืม ค่ะ
แทนที่จะคอนเทนมันในช่วงก่อนที่มันจะมีการระบาดหรือช่วงที่มันเริ่มมีการระบาดเนี่ย มันควรจะต้องรีบทำเลย
อืม
คือเหตุผลในช่วงนั้นนะที่เขาให้เหตุผลว่าที่ให้คนกลับบ้านเพราะว่าจะได้ไปรักษาที่จังหวัดต่างๆคือเหมือนว่าจะได้ไม่ต้องมาอัดการรักษาอยู่ในกรุงเทพไงณตอนนั้นถ้าเรา
อืม
ประเด็นคือก็คุณปล่อยให้มันระบาดเยอะในกรุงเทพแล้วไงแต่จริงๆคือถ้า
จำไม่ผิด ใช่
ขยับก่อนอย่างรอบเนี้ยวันเนี้ยศบครีบหยุดยั้งเรื่องของการเดินทางปั๊บเนี่ยเฮ้ยผมชื่นชมเลยนะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าขยับตัวได้เร็วก่อนที่มันจะเกิดเหตุ
ค่ะ
นะครับแต่ผมก็ยังเป็นกังวลว่าโอเคนักท่องเที่ยวก็ส่วนหนึ่งอย่าลืมนะครับเวลาเราตรวจนักท่องเที่ยวเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่
อืม
จับได้ว่าติดเชื้อมันไม่มากอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่โอไมครอนมันก็เริ่มระบาดในบ้านเราเป็นจำนวนหลักร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
มันอยู่ที่มาตรการภายในประเทศต่างหากภายในสิ้นปีนี้ว่าคุณจะปล่อยให้คนกลับภูมิลำเนาหรือไม่อย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็คือเดียดูจากภาพของต่างประเทศนะตามคลิปหรืออะไรตามใน YouTube อะนะที่เขาไปดูเดียก็เห็นภาพข่าวต่างๆเนี่ยคือก็ต้องยอมรับจริงๆว่าในต่างประเทศเนี่ยคนละเลยในการที่จะดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเองคืออย่างเดินไปตามถนนเนี่ยมันมีคนที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยด้วยไง
อืม
ค่ะ
แต่เดียยังถือว่าเป็นข้อดีของประเทศไทยที่คนยังรักตัวเองแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาซึ่งสิ่งนี้ถ้าเกิดเรายังดูแลตัวเองแล้วก็มีระเบียบวินัยในตัวเองเนี่ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง
อืม อืม
อืม
อัตราการระบาดก็หวังว่าก็คงจะไม่เยอะเหมือนในต่างประเทศ
ค่ะ
อืม
นะคะ
รายละเอียดที่มีการประชุมศบควันนี้โดยพลเอกประยุทธ์เข้าประชุมในฐานะผอ.ศบคด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ
อืม
พลเอกประยุทธ์บอกแบบนี้ค่ะว่ามีมติให้ยกเลิกมาตรการเข้าประเทศแบบ Test and Go ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอจำนวน
อืม
14 วันหรือประมาณถึงวันที่ 4 มกราคมปีหน้าเลยค่ะแล้วกลับไปใช้วิธีการกักตัวเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ
นะฮะซึ่งในที่ประชุมมีคำสั่งให้ปิดการลงทะเบียน
ค่ะ
Thailand Pass ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นการชั่วคราวส่วนการลงทะเบียน ที่ลงไว้ถึง 10 มกราคม 65เนี่ยยังให้เข้าประเทศมาได้โดยมีคนเข้าประเทศแล้วประมาณ 1-2 แสนคนสามารถใช้แบบ Test and Go ได้ตามเดิมนะฮะแต่นักท่องเที่ยวใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าระบบ Thailand Pass สามารถเดินทางเข้าประเทศได้ 2 ช่องทางคือผ่านภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จังหวัดเดียว 2 ผ่านระบบ State Quarantine นะครับของคนที่จะเข้ามาต้อง ผ่าน Test and Go โดยใช้ระบบ RT-PCR จากนั้นก็เรียกมาตรวจ RT-PCR อีก 7 วันโดยรัฐออกค่าใช้จ่ายให้และจะประเมินอีกครั้งในวันที่ 4 มกราคมนี้นะฮะ
ค่ะก็แสดงว่ามาตรการอันนี้ก็น่าจะเป็นมาตรการที่ ขยับตัวเร็วอย่างที่อาจารย์วิโรจน์บอกแล้วก็ช่วยป้องกันเชื้อมันเข้ามาในประเทศด้วย <coughs> แล้วเชื้อที่อยู่ในประเทศก็พยายามกักไม่ให้แพร่กระจายไปที่ไหน
ครับผม
แต่ปัญหามันคือสมมุติคนที่จะเดินทางแล้วก็วางแผนการเดินทางไว้แล้ว อย่างเช่นเดินทางออกไปแล้ว แต่ว่ามีกำหนดกลับหลังวันที่ 4 มกราเนี่ยทางเนี้ยคือเขาจะมีวิธีการ
กลับคือกลับออกจากประเทศไทย
กลับเข้ามาในเมืองไทยใช่คือตอนนี้คือการที่สมมติเราฉีดวัคซีนครบแล้วกลับเข้ามาในประเทศเนี่ยเราจะใช้วิธีการกักตัวประมาณ 1 ชั่วโมงใช่ไหมหลังจากเพื่อรอผลถูกไหมคะแล้วจากนั้นก็คืออ่ะกลับบ้านได้
อืม
แต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้เลยว่าหลังวันที่ 4 มกราจะเกิดอะไรขึ้นมาตรการตรงนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่า
อืม อืม ไม่ผมคิดว่าทำอะไรรู้ไหมก็บอกไว้ก่อนว่า4
อืม
มกราเดี๋ยวถึงเวลาก็ขยายไปเรื่อยๆเหมือนพรกฉุกเฉินนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมว่าในอนาคตหลังวันที่ 4 มกราหรือหลังจากวันนี้คืออาจจะเป็นก่อนวันที่ 4 มกราได้จะมีการเปลี่ยนกฎให้เป็นว่าต้องมีการกักตัว 14 วันเป็น state quarantine หรือเปล่า
อืมแต่ว่าคือตอนนี้รัฐบาลพยายามสื่อสารอยู่ว่าไม่ใช่
อืม
ไม่อยากให้เรียกว่าเป็นปิดประเทศ
ใช่ คือตอนแรกอ่ะเปิดมาว่าปิดประเทศเลย
อืม
ก็โดนว่ากันเหมือนกับว่าในโซเชียลก็คือเป็นประเด็นมากว่าเฮ้ยปิดประเทศปิดประเทศอีกแล้วอ่ะแต่พอข่าวนี้ไหลไปได้สักพักอ่ะก็บอกว่าไม่ใช่การปิดประเทศนะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราจะหยุดเขาเรียกนั้นระงับการลง
อืม
อืม
ทะเบียนหลังวันที่ 4 มกราใช่ไหม
อืม
อืมเพื่อไม่ให้แบบมีคนเข้ามาเพิ่มเติม
เออ อ่า ค่ะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เผื่อ
แต่นี้ต้องจัดการให้ดีเพราะวิธีการคือฟังดูแล้วมันก็ยังงงอย่างเช่นจะเข้าต้องเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เท่านั้น
เสี่ยงต่อการนำเชื้อเข้ามา
อืม
แต่บอกว่ามี Test and Go ก็แปลว่าเข้ามาในกรุงเทพได้แต่จะเป็นลักษณะของการทำ
ค่ะ
RT-PCR แล้วก็ต้องกลับมาตรวจอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คุณจะไปตามตัวคนให้กลับมาตรวจเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ยากเหมือนกันนะใช่
อืมค่ะ
นะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของอธิบดีกรมอนามัยนะคะนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยค่ะ บอกว่าช่วงปีใหม่คาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากกลับภูมิลำเนาพบปะญาติพี่น้องหรือท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆภาพรวมของการระบาดของสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มดีขึ้นประชาชนได้รับวัคซีนถึง100ล้านโดสแล้วแต่ยังคงต้องยกการ์ดสูงเฝ้าระวังต่อเนื่องโดยเฉพาะการรวมกลุ่มในช่วงปีใหม่ผลการสำรวจของอนามัยโพลระหว่าง
อืม
1-20 ธันวาคมบอกว่าคนไทย80%กังวลต่อการระบาดของโควิดแล้วก็กลัวสายพันธุ์ใหม่ถึง70%เนื่องจากเป็นช่วงที่มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆนะคะ 5 สถานที่ที่ประชาชนคิดว่าจะทำให้เกิดการระบาดมากที่สุดก็ยังกังวลเรื่องของสถานบันเทิงนะคะ64%สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ60%ตลาดห้างสรรพสินค้าขนส่งสาธารณะก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่คนรวมกลุ่มเยอะๆนั่นเองนะคะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็บอกว่าสำหรับการติดเชื้อโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาส่วนใหญ่พบว่าติดจากครอบครัวนะครับการป้องกันตนเองแบบ Universal Prevention จึงต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องซึ่งผลการสำรวจในครั้งนี้ยังพบว่าพฤติกรรมการป้องกันโควิดที่ประชาชนทำได้ดีนะครับก็คือการสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ การล้างมือเป็นประจำด้วยสบู่น้ำแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะฮะส่วนพฤติกรรมที่ต้องปฏิบัติเพิ่มขึ้นอย่างเข้มงวดคือการสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่กับคนในบ้านโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงและการเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันชัยชนะหรือหมอชนะที่ทำได้เพียงแค่63%และ61%ตามลำดับ
เอ๊ะไทยชนะกับหมอชนะยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
มีอยู่ฮะ
ยังมีการสแกนกันอยู่ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ในไทยชนะจะเยอะนะครับตามพวก
อ่ะ
สะดวกซื้อพวกห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆ
อ๋อคือเพราะว่าอย่างที่เรียกผ่านเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวว่ามันไม่มีแล้วคือคนแบบไม่ได้สนใจอ่ะไม่มีทางไปส่วนมากก็วัดอุณหภูมิกันก่อนเข้าไปเฉยๆค่ะก็เลยในช่วงปีใหม่ค่ะสิ่งที่กรมอนามัยต้องเน้นย้ำก็คือความปลอดภัยในช่วงของการเดินทางแล้วก็พฤติกรรมการป้องกันตนเองในระหว่างที่อยู่ในกิจกรรมปีใหม่โดยเฉพาะใน2สถานที่ก็คือบ้านและก็สถานที่ที่จัดงานเขาดาวค่ะ
ไม่มีใครสแกน
อืม
เพื่อที่จะลดความเสี่ยงโควิด -19 ทั้งนี้ค่ะก่อนเดินทางก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประเมินตนเองผ่านไทยเซฟไทยเพิ่มความมั่นใจด้วยการตรวจ ATK เมื่อมีความเสี่ยงให้พกอุปกรณ์ป้องกันประจำตัวเช่นหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆโดยเฉพาะหลังการสัมผัสทุกครั้งเลี่ยงจุดที่มีคนแออัดแล้วก็รักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยแม้อยู่ในรถเมื่อไม่ได้อยู่คนเดียวและเมื่อถึงบ้านหรือที่พักก็ให้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีส่วนผู้ที่มีไข้ป่วยก็ควรที่จะงดเดินทาง
อืม
นะฮะและ
อืม
อืม
ก็สำหรับการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับกรณีจัดที่บ้านนะฮะก็มีข้อเสนอด้วยนะฮะให้จัดในที่โล่งอากาศถ่ายเทสะดวกลดการสัมผัสผัดโอดกอด กินอาหารปรุงสุกมีภาชนะกินสำหรับส่วนตัวมีระยะห่างนะครับหากมีกลุ่มเสี่ยงผู้ป่วย ให้เลี่ยงการรวมกลุ่มแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยแม้จะมีการจัดงานในบ้านนะฮะแต่ในกรณีเข้าร่วมงานนะครับที่มีการจัดงานเคาน์ดาวน์เนี่ยนะฮะก็ให้เลือกสถานที่ที่ได้รับเครื่องหมาย COVID Free Setting และ SHA Plus สถานที่เปิดโล่งอากาศถ่ายเทสะดวกเลี่ยงงานคน เลี่ยงงานที่มีคนจำนวนมากนะฮะปฏิบัติตามมาตรการ DMHTA แล้วก็งดลดเลี่ยงนะครับการรวมกลุ่มตั้งวงเล่านะฮะและปฏิบัติตามกฎของสถานที่อย่างเคร่งครัดนะครับ
แต่พอมีข่าวออกมาแบบนี้ว่าโอไมครอนมันระบาดหนัก
นั่นก็แปลว่าจะให้จัดงานปีใหม่อยู่ดี
ใช่
อืม
ผมคิดว่านี่แหละจะเป็นปัญหานะอันนี้พูดตรง
อืม ค่ะ
นะครับ คือถ้า
เพราะว่าหลายสถานที่เนี่ยเตรียมจัดงานปีใหม่ยิ่งใหญ่ไว้แล้วแต่ว่าประชาชนอาจจะกลัวโควิดแล้วไม่ออกไปหรือเปล่า
ใช่ไง ผมเกรงว่าไอ้ที่จะไปกันเนี่ยแหละครับอาจจะกลายเป็นคลัสเตอร์หรือเปล่า
จะยิ่งออกไป
อืม
ก็มีหลายสถานที่ที่เขาบอกว่าเป็นการรวมกลุ่มของคน
เพราะเดียก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าการตรวจด้วย
นะ
ATK มันคือค่าใช้จ่ายอะ
อืม
อืม
ถูกป่ะเราคือการที่คนไปรวมกลุ่มมากๆอะคือตัวเจ้าของสถานที่หรือเจ้าของงานเนี่ย
อืม
จะรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายในการตรวจ ATK เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ตรงเนี้ยที่เดียรู้สึกว่ามันก็เป็นภาระมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่บางทีมันอาจจะมีหลุดรอดแล้วบางคนก็อาจจะแบบเหมือนมักง่ายแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไปแล้วมันก็อาจจะเกิดเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาได้เหมือนกัน
นะ
แต่ที่แน่ๆนี่คนที่วางแผนเดินทางกลับภูมิลำเนาเขาน่าจะต้องไปตามที่เขาวางแผนเอาไว้แหละคงไม่ถอยสักเยอะเท่าไหร่
อืม แต่ก็ต้องไปอยู่บนรถสาธารณะอะไรอีกนะคะรถไฟรถ
ใช
อัน่นี้เป็นกังวล
ทัวร์
อืม
อืม
ก็ให้ช่วยกันดูแลเต็มที่อ่ะผมคิดว่าอะไรที่หยิบยื่นให้เขาได้มันเป็นหน้าที่ของรัฐนะกรณีเรื่องของการให้ชุดตรวจ
ค่ะ
ATK อะไรต่างๆเหล่านี้ในช่วงที่ คนเขาจะต้องมีการเดินทางกลับและทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณไปผ่อนปรนแล้วก็อนุญาตให้เขากลับได้แล้ว
จริงๆนะไอ้ที่วันนี้ออกมาว่ารัฐบาลจะให้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่อ่ะจริงๆแล้วว่า
ใช่ไหม
ให้ ATK
เราอยากได้ชุดตรวจ ATK ก็ดีนะ
แจก ATK เหอะ นะ
แจกตามบ้านฟรีหรืออะไรอย่างเงี้ยเนอะแบบ
จริง
ครอบครัวละ10ชุดหรืออะไรเดี๋ยวว่ามันน่าจะเป็นการคุ้มงบประมาณแผ่นดินมากกว่าแล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ในช่วงนี้
อย่างน้อยก่อนขึ้นรถสาธารณะตรวจก่อน1ครั้งแล้วก็พอไปที่บ้านหรืออะไรยังไงก็ตรวจให้แบบเป็นแบบหลักฐานยืนยันกับอสมหรือกับ
ใช่ค่ะใช่ อืม ค่ะ
หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ขณะที่วันนี้ค่ะชมรมผู้ประกอบการที่เดือดร้อนจากโควิดประมาณ30ท่านนะคะได้ไปยื่นหนังสือถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุข คัดค้านมาตรการล็อกดาวน์ปิดประเทศค่ะเพราะเขากังวลเรื่องนี้นะคะว่าจะมีการล็อกดาวน์ปิดประเทศ
อืม
คุณอริศรายืนยาวผู้แทนชมรมผู้ประกอบการก็บอกว่าวัตถุประสงค์ของข้อเรียกร้องครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อขอให้ศบคกระทรวงสาธารณสุขหยุดสร้างความหวาดกลัวให้ประชาชนและขอให้ยุติการปั่นที่ก่อให้เกิดความกลัวต่อโควิดโอไมครอนรวมถึงคัดค้านการล็อกดาวน์ปิดประเทศเหมือนที่เคยเป็นมาเพราะสร้างความเดือดร้อนความเสียหายใหญ่หลวงต่อธุรกิจภาคท่องเที่ยวอีเวนต์ขอให้ประกาศว่าโควิดเป็นโรคประจำถิ่นเป็นแล้วรักษาหายได้ไม่ต่างจากไข้หวัดอันนี้เขาน่าจะกังวล
นะฮะ
แล้วก็เตรียมการยื่นก่อนที่จะมีมติศบคออกมานะคะ
ความเดือดร้อนของเขาเนี่ยนะครับก็บอกผ่านมา2ปีเนี่ยธุรกิจเนี่ยแทบสิ้นเนื้อประดาตัวนะฮะมีสูญเสียธุรกิจกว่า6ล้านล้านบาทนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นธุรกิจท่องเที่ยวซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่แต่เมื่อเปิดประเทศธุรกิจก็เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับอย่างส่วนตัวเนี่ยจากเดิมธุรกิจร้านอาหารขายได้วันละ 2-3 หมื่นบาทนะฮะเริ่มเป็น 100,000 บาทต่อวันเรากำลังลืมตาอ้าปากได้และใช้เงินก้อนสุดท้ายเพื่อการลงทุนในช่วงปีใหม่หากมีการยกเลิก Test and Go และกลับไปใช้การกักตัว 14 วันจะทำให้นักท่องเที่ยวไม่อยากมาและทำให้ขาดความเชื่อมั่นนะฮะทั้งต่อนักท่องเที่ยวและนักลงทุนซึ่งเป็นสัญญาณที่อาจจะนำไปสู่การล็อกดาวน์ได้นะครับ
แน่นอนภาคธุรกิจ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งใช่ไหมของคนที่เขา
เขาต้องกังวลอยู่แล้ว ใช่
ประกอบการ
ใช่ไหมผู้ประกอบการซึ่ง
อืมค่ะ
พูดตรงๆอ่ะ ถูกปิดโดยคำสั่งของรัฐบาลนะฮะแต่ปัญหาเนี่ยคือถ้ามันจะระบาดจริงๆมันก็อาจจะต้องมีการปิดแต่สิ่งที่เราอาจจะต้องเรียกร้องรัฐบาลก็คือว่าเวลาปิดแล้วอ่ะคุณก็เยียวยาเขาให้มันสมน้ำสมเนื้อ ถูกไหมฮะ
อาจารย์เรียกร้อง
ไม่ใช่ให้ 5,000 3,000 อะไรเงี้ยมันบ้าบอ
สถานบันเทิงอ่ะเพิ่งได้เมื่อเร็วๆนี้อนุมัติหรือกับครม.หรือยังไม่แน่ใจนะคะที่บอกว่าจะให้ 5,000
เขาเสียหายกันไปตั้งเท่าไหร่ ก็วันนี้เห็นคุณอะไรนะชออ้นนบางช้างอะไรต่างๆเนี่ย
เดี๋ยวมีภาพค่ะ
พอได้ 5,000 ปั๊บจากด่ารักเลยใช่ไหมฮะ
คือการเยียวยาดีๆมันเกินความสามารถของรัฐบาลชุดนี้ไง
โอ้โห
เออเหมือน
เพราะเขาก็เลยเป็นกังวล
ไปถามหาเดือนหาดาวจากเขาอะค่ะแล้วเขาเอามาให้เราไม่ได้อะ
แต่ seriously ก็ต้องถามกลับไปที่ผู้ประกอบการว่าถ้ามันระบาดขึ้นมาจริงๆมันก็คงจะต้องมีความจำเป็นต้องปิดเนี่ยมันได้รับผลกระทบแน่จะบอกว่าไม่ปิดเลยมันก็คงจะยาก ถูกไหมฮะผมว่าช็อตต่อไปที่ควรจะเรียกร้องนอกจากพยายามที่จะทำหน้าที่คุณให้ดีอย่าไปปิดแต่ถ้ามันจำเป็นต้องปิดคุณต้องดูแลคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยอย่างเต็มที่
แล้วคือเงินที่กู้ไปเพื่อโควิดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีเหลือไว้สำหรับการเยียวยา คุณรู้อยู่แล้วว่าหลังจากเดลต้ามันจะต้องมีสายพันธุ์อื่นๆเข้ามาคือมันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆอ่ะอันเนี้ยอย่างโอมิครอนเนี่ยมันก็กลายแบบจากเดลต้าพัฒนามาเป็นโอมิครอนเนี่ยคือคุณรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมาอย่างนี้
หรือ
เพราะฉะนั้นในอนาคตมันก็มีสิทธิ์ที่จะกลายพันธุ์ไปเป็นอย่างอื่นได้
เป็นอย่างอื่นได้เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะต้องวางตัวเม็ดเงินไว้กับ 2เนี่ย่
ใช
จากเดิมที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นแต่ให้ความสำคัญกับการเยียวยาทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะคุณเดียนโยบายของเงินเป็นหลักเนี่ยจะเยียวยาก็คือแบบเอาไป 3,000 5,000 อะไรเงี้ย
ใช่คือเน้นแจก
แต่เรื่องประเด็นเรื่องการกระตุ้นเนี่ย
อืม
อันนี้ยังทำได้น้อย
ค่ะ
นะฮะกระตุ้นเนี่ยมันจะต้อง seriously เป็นเงินก้อนที่มัน significant enough ที่จะทำให้เขาสามารถที่จะกลับมายืนได้ใช่ไหมฮะและในอีกด้านหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีความจำเป็นต้องปิดเนี่ยไอ้วิธีการเยียวยาแบบ
อืม
3,000 5,000 มันอาจจะไม่พอแล้ว
ค่ะ แต่บางคนเขาบอกว่าพอนะ
อืม
อย่างวันเนี้ย5,000เขาบอกเขาพอใจ
งงอ่ะ
อ๋อค่ะ
อืมเดี๋ยวคงมีข่าวนี้เนอะพี่เหมียว <laughs> ค่ะ
ใช่ แต่ว่าถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะคือร่วมประชุมศบคกับนายกนี่แหละค่ะแล้วก็พูดถึงการควบคุมการเฝ้าระวังในช่วงปีใหม่ก็บอกว่าที่ประชุมเนี่ยได้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด และสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดออกมาตรการตามสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่โดยมาตรการทุกอย่างก็ยังเป็นไปเหมือนเดิมนะคะคุณอนุทินบอกว่านายกกำชับในที่ประชุมเรื่องฉีดวัคซีนเข็ม3ให้ประชาชนอย่างเร่งด่วนและกำชับเรื่องความปลอดภัยการจัดกิจกรรมของแต่ละจังหวัดช่วงปีใหม่อย่าให้เกิดเหตุแบบงานช้างจังหวัดสุรินทร์เห็นงานช้างที่จังหวัดสุรินทร์ไหมคะ
เนี่ย ผมอยากเป็นนายกประเทศนี้จัง
อืม
โอ้โห
เลยอ่ะคุณเดีย
<laughs> ฮะ
อยากเป็นนายกประเทศนี้มากเลยอ่ะ
ยังไงคะ
โดยเฉพาะในยุคนี้นะยุคที่ทุกคนเป็นซอมบี้กันไปหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรวันๆก็บอกกำชับ
อ๋อ
ว่าต้องฉีดวัคซีน
เหมือน
อืม
กำชับต้องดูแลตัวเอง
มาพูดแทนนายกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
กำชับไม่คุณมะเหมี่ยว
ค่ะ
ไอ้วัคซีนมันหน้าที่ใครไปหาครับ
สาธารณสุข
และที่ผ่านมาใครช้าใครเอาวัคซีนห่วยๆมาฉีดก็พวกคุณทั้งนั้นแหละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คือตัวเองจะปัดความรับผิดชอบทุกอย่างโดยการบอกห่วงใยกำชับ
อืม
สั่งการมีอยู่แค่นี้
อืม
แล้วก็ไม่เคยทำอะไรให้มันดีขึ้นได้เลยสักอย่างเดียวนะ
อืม
อืม
แล้วเราก็กลายเป็นซอมบี้กันหมดคือต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องรองรับผมเรียกว่าการสำรอกทางนโยบายแบบนี้ออกมาทุกวันน่ะ
แล้วที่ตลกคือปล่อยให้วัคซีนหมดอายุด้วย อันเนี้ยที่แบบ มันน่าแค้นใจอ่ะคือประชาชนบางใช่ค่ะวันนี้มีข่าวว่าคือมันใกล้จะหมดอายุแล้วทั้งซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกาแต่ที่มันน่าคับแค้นใจตรงที่ว่ามันยังมีประชาชนอีกหลายคนหลายหลายคนที่คุณบอกว่าแม้ถ้าคุณจะฉีดวัคซีนหนึ่งสิ้นปีนี้100
ใช่ จริงเหรอคุณเดียใช่ไหมมีบางพื้นที่
ล้านโดสแล้วว่าแต่ยังมีประชาชนตกหล่นอยู่อีกมากที่เลยไม่ได้วัคซีนจิ้มแขนเลยสักเข็มแต่คุณปล่อยวัคซีนหมดอายุ
มีเยอะ ใช่ฮะแล้วเราก็บอกไง แล้วประเด็นมันก็คือว่าคุณจะต้องเปลี่ยนยุทธวิธีในการฉีดได้แล้วคือคุณจะต้องอย่างที่คุณเดียเคยแนะนำนะไปเคาะตามบ้านได้แล้วไปสำรวจได้แล้ว
ได้อะ ค่ะ ใช่ คือมันต้องเชิงรุกแล้วอะค่ะ
ใช่ไหมฮะว่าตรงไหนยังมีตรงไหนยังขาดเหลืออยู่
ค่ะ
และเราก็พูดตั้งแต่แรกว่าถ้าเราไปดูประเทศที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการฉีดมันคือการกระจายไปฉีดตามชุมชน
ค่ะ
และให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยตรงนี้มันจะทำให้การฉีดมันทำได้เร็วมีประสิทธิภาพและการฉีดให้คนได้พร้อมๆกันในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นแหละที่มันจะช่วยให้คุณควบคุมการระบาดของโรคได้ไม่ใช่เริ่มฉีดตั้งแต่กุมภาแล้วก็มาถึงธันวาแล้วนับ100 ล้านเนี่ย
อืม
ในขณะที่คน 5-6 เดือนแรกเนี่ยที่ฉีดไป2เข็มเป็นวัคซีนซีโนแวคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันหมดภูมิไปแล้วคุณไม่สามารถที่จะนับเป็น100 ล้านได้แล้วนะ
อืม
คุณจะต้องนับตั้งแต่ 5-6 เดือนย้อนหลังที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็หมายความว่า
แล้วเริ่มกระบวนการในการฉีดใหม่โดยถ้าคุณมีวัคซีนที่มีคุณภาพแล้วก็เอามาเน้น
คือ
วัคซีนมีคุณภาพก็มีปัญหาอีก
อืม
ใช่ไหมไม่กระจายไปทุกที่นะครับเอาไปใช้เฉพาะในบางพื้นที่เพราะอ้างว่าดูแลรักษาเก็บรักษายาก
ค่ะใช่ แล้วก็เป็นพื้นที่เสี่ยงบ้างอะไรบ้าง
นะฮะและสุดท้ายก็มาจบที่ว่าหมดอายุ
อ่า อ่า
แล้วทั้งหมดนี้ใครโดนโบยรู้ไหมคุณเดียก็กลับมาโบยที่ประชาชนว่าไม่ยอมฉีด
ประชาชนถูกคราวนี้หลังที่เดียไปลงพื้นที่มาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรู้เลยว่าบางคนเนี่ยที่เป็นปัญหาก็คือเพิ่งเขาเรียกอะไรหายป่วยจากโควิดคือติดเชื้อโควิดมาคราวนี้พอติดเชื้อโควิดมาแล้วอ่ะมันจะมีว่าเราหลังจากหายจากโควิดแล้วกี่เดือนเราที่ต้องไปฉีดวัคซีนได้ตรงนี้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลมีเขาเรียกอะไรนะมีมาตรการในการที่จะวิธีติดตามให้ผู้ป่วยผู้ที่เคยป่วยเนี่ยมาฉีดวัคซีนคือมีการตามตัวให้มามันก็จะเป็นเรื่องดีแต่คราวนี้ไม่ค่ะ
อืม อืม
เขาต้องไปเข้าคิวใช่ไหม
ทิ้งให้เป็นภาระของประชาชนที่จะต้องมาคอยนับคอยนับไม่พอว่าถึงเวลาที่ฉันจะไปฉีดวัคซีนได้ยัง
พอจะไปฉีดไม่รู้จะไปฉีดที่ไหนยังไง
จะไปฉีดจะไม่รู้จะไปฉีดที่ไหนเพราะพอมีจะไปฉีดวัคซีนไหนคุณบอกว่าฟรีใช่ไหมปรากฏว่าทำไมไปศูนย์อนามัยแถวบ้านแล้วเขาคิดเข็มละ300บาท
อืม
อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
อืม
ประชาชน300บาท มันไม่ได้ถูกนะคะ 300บาทนี้มันคือค่าแรงขั้นต่ำ1 วันนะคะ
อืม แล้วลองคิดดูถ้าเขาไปทั้งครอบครัว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม นะอัน
ค่ะ
เออ
นี้เป็นปัญหาใหญ่เลย
อืม
แต่เรื่องล็อกดาวน์คุณอนุทินบอกว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะพิจารณานะคะจะป้องกันให้ได้มากที่สุดแล้วก็ย้ำนะคะว่าไม่ว่าจะมาจากประเทศใดต้องระงับไว้ก่อนเว้นแต่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศซื้อตั๋วจองโรงแรมเตรียมกลับไทยลงทะเบียนไว้แล้วสามารถเข้ามาได้คุณอนุทินบอกว่าไม่ต้องกังวล
อื
นะฮะ
นะคะ
ม
แล้วก็มาถึงข่าวที่เราเกริ่นไปเมื่อสักครู่ กลุ่มศิลปินกลางคืนค่ะเข้าขอบคุณบิ๊กตู่ใครพามารู้ไหมคะคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะนำกลุ่มคนบันเทิงกลางคืนนักดนตรีศิลปินประกอบไปด้วยชออ้นณบางช้างอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่านายเกียรติคุณวีระพงษ์ประดิษฐ์นางสุดาชื่นบานและบาวีด้วยค่ะ
อ่าค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
พร้อมด้วยตัวแทนผู้จัดคอนเสิร์ตอีเวนต์
อัน นี้ผมคุ้นๆบรรดาเหล่านี้นี่เขาคาบนกหวีดมาก่อนนะฮะ
เหมือนอยู่ในเหมือนอยู่ในบนเวทีกปปส
ใช่ไหมฮะอันนั้นคือข้อที่หนึ่งและถ้าคุณเป็นมี
ไหมคะ
credential ว่าเป็นอดีตกปปสหรืออะไรต่างๆคุณก็จะได้มาพบฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนที่เขาเดือดร้อนที่เขาไปยื่นหนังสือเนี่ย
ก็ได้แต่อยู่หน้าทำเนียบนะคะ
ก็ได้แต่แค่นั้นละครับยืนร้อนไป่
ใช ถูก
ยื่นให้คุณแรมโบ้ไป
อาจจะไม่ใช่คุณแรมโบ้นะคะเผลอๆคุณแรมโบ้ไม่ออกมารับด้วย
นะ
ค่ะ
พบพลเอกประยุทธ์นะคะ ขอบคุณที่เยียวยานะคะ คุณธนกรบอกว่าคุยอะไรกันบ้างก็นายกบอกว่าทุกฝ่าย ต้องขอบคุณซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะศิลปินกลุ่มคนบันเทิงที่เข้าใจการทำงานของรัฐบาล ซึ่งต้องบริหารสถานการณ์ที่ไม่ปกติ บางส่วนก็อาจจะล่าช้าไปบ้างเนื่องจากกฎระเบียบต่างๆ และรัฐบาลให้ความสำคัญในการใช้เงินกู้ให้มีประสิทธิภาพตามกฎหมาย ปัญหาที่ผ่านมาคือศิลปินอิสระไม่ได้ขึ้นทะเบียนในระบบประกันสังคม ก็เลยเร่งให้รัฐมนตรีแรงงานกับรัฐมนตรีวัฒนธรรม จัดทำข้อมูล Big Data อีกแล้วค่ะ ขอให้รวมกลุ่มกันเพื่อจะตั้งสถาบันหรือกลุ่มที่ชัดเจนให้เข้าถึงการช่วยเหลือ
เดี๋ยวนะฮะวิธีการทำ Big Data เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งคือคุณต้องให้คนที่เขาเดือดร้อนเขาเดินเข้ามาคุณถึงจะมี Data คุณนั่งเทียนอยู่ที่ทำเนียบนั่งทำ Big Data มันไม่มีหรอกครับมันก็จะมีแต่พวกกปปส.พวกท่านนั่นแหละฮะที่เข้ามาอยู่ใน
ค่ะ อืม
Big Data หรือเปล่า
อืม
เท่าที่เคยอ่านเนี่ยอันนี้คุณธนกรเป็นคนพูดใช่ไหมคะแต่ว่ามีสื่อบางสื่อรายงานบอกว่าบางท่านเนี่ยเคยเป็นฝ่ายตรงข้ามที่อาจจะไม่ชอบพลเอกประยุทธ์มาก่อน
นะฮะ
แต่พอได้เยียวยาหรือว่าได้พบปะพูดคุยหรือได้เห็น
อ่า
เดี๋ยวนะ
ทัศนคติอะไรบางอย่างแล้วเขากลับมาชื่นชม
คุณธนกรต้องแบ่งเป็นสองเรื่อง หนึ่งอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบเลย ไม่ชอบบิ๊กตู่พูดตรงผมไม่ชอบคนที่มาอำนาจแบบนี้
อืม ค่ะ
แต่มันมีคนอีกประเภทหนึ่งซึ่งเขาอาจจะเฉยๆตั้งแต่แรก
ค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรมากแต่บ่นกับศักยภาพในการบริหารที่เฮงซวยอย่างเงี้ย
อืม
นะเพราะฉะนั้นต้องแบ่งนะ
อืม อืม
ว่าคุณกำลังพูดถึงใคร
อืม
นะฮะเพราะมันไม่เหมือนกัน นะครับ
อืม
แล้วทีนี้คุณกำลังจะบอกว่าอะไรฮะบอกมีคนที่มา อย่างคุณเขาบอกว่าอ้างว่าคุณช้อนนะบางช้างเนี่ยบอกเมื่อก่อนก็ด่านายกใช่ไหม
ทำนองนั้น
แต่พอวันนี้พอมาคุยพอมารับฟัง
แล้วโอเค
รู้เหตุผล
อืม
ก็เลยชื่นชม
อื
นะเปลี่ยนวิธีคิดอะไรว่างั้น
ม
แล้วก็โอเคกับเงิน 5,000 ที่ทางรัฐบาลชดเชยให้
โอ้โหเงิน 5,000 นี้มันสุดยอดจริงนะ
อืม
คือแล้วเราก็บอกว่าได้5,000เนี่ยถือโอเคแล้วแต่โทษนะคะ เออ ทุกคนไม่ได้แบบศิลปินแต่ละคนแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาไม่ได้มีบ้านอยู่
อืม
เหมือนคุณชอใช่ไหม
อืม
เออบางคนก็คือต้องเช่าบ้านต้องดูแลครอบครัวไม่ได้มีสมาชิกในครอบครัวที่สามารถดูแลตัวเองได้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเงิน5,000เนี่ยลำพังจ่ายค่าห้องอยู่แต่ละเดือนเนี่ยมันยังไม่พอเลยด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ไหมและสิ่งที่ผมคิดว่าศิลปินเหล่านี้ในฐานะที่คุณมีโอกาสได้เข้าไปพบนายกเพราะ
อืม
credential ของการที่เคยคาบนกหวีดมาก่อนเนี่ย
อืม
คุณพูดแทนถึงอีกคนอีกจำนวนมากซึ่งอยู่ในอาชีพของคุณแล้วไม่ได้โอกาสมาแบบนี้ตกหล่นกับการได้ความช่วยเห่ลือบางคนสิ้นเนื้อประดาตัวครอบครัวมีปัญหา
ใช ค่ะ ค่ะ
ทำมาหากินไม่ได้เนี่ย
อืม
คุณเป็นปากเป็นเสียงไปพูดอะไรกับท่านนายกให้เขารับทราบถึงความเดือดร้อนของคนร่วมอาชีพหรือเปล่า
คืออันนี้เหมือนไปพูดถึงตัวเองอะแล้วพอตัวเองได้สิ่งที่ตัวเอง
อืม
แต่ทั้งหมดนี้นะ
พอใจแล้วก็จบไง
ผมก็ยัง 50-50 นะเพราะคนที่เอาเรื่องมาเล่าคือธนากร
ว่า
ใช่
ต้องตะแกรงร่อนหน่อย
ว่าพูดคุยอะไรกันในทำนองไหน
เขาก็ต้องพูดภาษาดอกไม้ให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ่ะ เออ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าบางทีแบบ ทางศิลปินเนี่ยอาจจะแบบตำหนิติติงในนั้นแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้รับการสื่อสารออก
อืม
อืม
มาข้างนอกหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าจะมาคุยกับสสจักรพลตั้งสุทธิธรรมจากเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยนะคะถึงปัญหาการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิดต่อเนื่องจากข่าวโควิดกันเลยค่ะรวมไปถึงปัญหาหมอกควันในพื้นที่ และก็ภาพรวมภาคเหนือด้วยสักครู่ค่ะ ปฏิทินแบบตั้งโต๊ะและแบบแขวนผนังประจำปี 2022 ภาพประกอบที่ผ่านการสร้างสรรค์จากศิลปินทั้งหมด 12 ภาพ 12 ท่าน แต่ละภาพล้วนแฝงไปด้วยประเด็นการเมือง สังคม วัฒนธรรม และรายละเอียดต่างๆที่ศิลปินสอดแทรกเอาไว้ ท่ามกลางกระแสวันเวลาที่เลื่อนไหลผ่านไป ประเทศไทยก้าวเดินถึงไหนแล้ว แบบตั้งโต๊ะราคา 390 บาท แบบแขวนผนังราคา 590 บาท แบบเซ็ตคู่ราคาพิเศษ 890 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th